สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมารีวิวเป็น เสื้อนะครับฟุตบอล ซึ่งเป็นเสื้อทีมชาติไทยบ้างแล้วกันครับ เพราะว่า รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยผมรู้สึก เออคิดว่าแบรนด์ของ Grand Sport เนี่ยก็ออกแบบเสื้อทีมชาติไทยได้ดู มีความ ขลังนะครับ มีความสวยงามของตัวมันเองอยู่นะครับผมนะ ซึ่งผมได้จัดมาแล้วครับวันนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าเท่มากๆครับผมกับ เสื้อฟุตบอลนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ชุดลุยศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับผม นี่ นี่เลยนะครับ อ่า แต่นี้ผมตัดป้ายห้อยออกไปแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเออผม รอไม่ไหวอะงั้นอยากใส่ก่อนนะครับอ่ะแต่ว่าผมยังเก็บไว้อยู่นี่นะครับ ป้าย นี่นะก็จะมีป้ายเนี่ย ห้ามรีดบนงานพิมพ์ครับ do not iron นะครับ แล้วก็นี่ ป้ายราคานะครับ นี่นะ ราคาตัวนี้แรงมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะ อ่า แต่ว่าเนื้อผ้าเขาก็ ดีสมราคานะครับ ตัวนี้ก็ตีเป็น กลมๆก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสื้อเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ โอเค มา วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เริ่มเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะ เริ่มจาก ข้างในก่อนนะครับ ตรงคอนะ ตัวนี้จะเป็นตรา Grand Sport นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ M Made in Thailand แล้วก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท แกรนด์สปอร์ต ดอท คอม นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า เฟล็กนะครับ สกรีนลงไปนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ผมว่าถ้าเกิดเป็นลงเนื้อผ้าไปมันจะทนกว่านะ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ อ่ะ มาไล่ดูกัน คอเนี่ยเป็นคอปกนะครับ คอปกแบบไม่ไม่ติดกระดุมเลยนะ อ่า เป็นคอปกแบบ จะมีชิ้นเนื้อผ้าอยู่นะครับ ทั้งหมด สามชิ้น อืม ผมขอเรียกว่าคอปกแบบ คอวีนะฮะ เพราะว่านี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบ ผ้าชิ้นเนื้อผ้านะครับ ทับกัน อันนี้จะเป็นซ้าย นะครับ ซ้ายทับขวา ซ้ายของผู้สวมใส่นะครับ ทับขวา อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ชิ้นเนื้อผ้าชิ้นที่สามนี่จะเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นรูปแนว เขาเรียกอะไร สามเหลี่ยม ผมขอเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำแล้วกันนะฮะ จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ สีเนี่ยออกเป็นสี มันไม่ได้แดงแดงล้วนนะครับ มันสีมันออกแบบ อืม พูดไงดี ออกแดงแดงส้มส้มเออประมาณนี้นะครับ แดงแดงส้มส้มนะ ถ้านึกไม่ออกก็อ่านึกภาพลิเวอร์พูลนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ชุดเหย้าของเขาไอ้ตรงสีเงี้ย คือแบบใกล้เคียงของลิเวอร์พูลเลยนะครับผมนะ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผ้าจะเป็นผ้าแบบ ผ้า อ่า ผ้ายืดอย่างนี้เลย อ่า วัสดุ โอเค วัสดุต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบมีความหนากว่านะครับ ตัวนี้มันจะมีความจับแล้ว อ่า บางกว่านะครับผม อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีคุ้นคอ อ่า มีคุ้นคอนี้ห้ามลืมเลย ช่วยป้องกันการระคายเคืองนะครับ มันยาวไปจนถึงตรงนี้เลยนะฮะ ตรงปกเลยนะครับผม สวยงามนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีนี่เลยครับ ตรานะครับ โลโก้ Grand Sport นะครับ เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ เป็น สามมิตินะครับผม เป็นยางสามมิติ อัดความร้อนลงไป แล้วก็นี่เลย โลโก้นะครับ ทีมชาติไทยนะครับ เป็น สามมิติเช่นกันนะครับ อัดความร้อนไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวระคายเคืองเลยครับผม อ่า แล้วก็ คือมันจะไม่ได้เป็นแบบ ธงชาติเพลนๆเฉยๆนะ นะฮะ มันจะมีความระยิบระยับของมันด้วยนะครับ นี่ครับ ในกล้องนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ดูข้างในนะครับ นี่มันจะไม่มีการปัก เพราะฉะนั้นมันจะไม่ระคายเคืองแน่นอน โอเคครับ แล้วก็ มาดูตรง อ่ะ เสื้อประมาณนี้ เสื้อประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงแขนเนี่ย แขนเนี่ยจะเป็นแขนจ้ำ นะฮะ เป็นแขนจ้ำ อ่า ผ้าจะเป็นผ้าแบบผ้าถัก เวลาคนใส่เสื้อที่มีแขนจ้ำเนี่ย วัสดุจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม อ่า ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็คลิป ด้วยสี นี้นะครับ ผมเรียกว่าสีอะไรดี สีแดงส้มแล้วกัน อ่ะ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ในกล้องมาอาจจะเห็นเป็นสีชมพูนะ แต่ผมว่าสีมันออกแดงส้มมากกว่าถ้าดูด้วยตาเปล่า นะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็ไม่มีแล้วก็ลวดลายตรงคอปกนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย สีน้ำเงิน แล้วก็มีคลิปขาว แล้วก็คลิปแดงส้มอยู่ข้างบน นะครับ โอเค สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ชายเสื้อเนี่ยจะเป็นแบบ อืม หน้า แป๊บนึงนะ เท่ากันไหม ชายเสื้อ โอเค ชายเสื้อเท่ากัน นึกว่า หน้าสั้นหลังยาว โอเค โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของลวดลายนะครับ ลวดลายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ผมไม่รู้เรียกว่าลายอะไรนะ มันเป็นเหมือนแบบ เอ่อ เป็นลายคลื่นคลื่น นะฮะ เป็นลายคลื่นคลื่นไม่รู้ผมเรียกถูกเปล่าเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลย อ่า สวยงามครับ เนี่ยด้านหลังก็เหมือนกัน นะฮะซึ่ง ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่พิมพ์ลายธรรมดาด้วยครับตัวเนี้ยมันใช้เทคโนโลยีเรียกว่าอะไรนะ แจ็คแจ็คคาร์แจ็คการ์อะไรสักอย่างนะครับที่ ทำให้การเขาเรียกอะไร การถักทอนะครับให้เกิด ลวดลายบนเสื้อผ้านะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบพิมพ์ลายเฉยๆนะครับ อันนั้นมันเป็นแค่ลายอยู่ตรงเสื้อใช่ไหมแล้วเราเราสัมผัสไปนะครับมันก็จะรู้สึกว่าแบบ ลูบไปกับพื้นผิวแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแบบมีความ นูนออกมานะครับผมถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงเสื้อ ฟุตบอลบุรีรัมย์นะครับฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับที่จะเป็นลายเพสลีย์นะฮะ ก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับก็ หลักการประมาณนั้นเลยนะครับผมเป็นการทอขึ้นมานะครับให้มันมี ลายแล้วก็มี texture ใหม่เกิดขึ้นนั่นเองครับผมอ่าดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีความ นูนขึ้นมาอ่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าเนื้อผ้าเนี่ยดีมากเลยนะครับ อืมพอๆกับบุรีรัมย์เลยนะฮะผม นะ เนื้อผ้าแบบโอเคเลยใส่ผมว่าระบายอากาศ ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้นะแค่มันเป็นคอปกเออเวลาคนใส่เล่นกีฬาอาจจะรำคาญนิดหน่อยนะฮะแต่ผมว่าเออมันเท่เว้ยมันก็ พอทดแทนกันได้นะครับผมนะ อ่ะเนื้อผ้าก็จะ ประมาณนี้นะครับเนื้อผ้าก็ อือฮึ ก็มีช่องเหมือนเป็นรูระบายอากาศอยู่นะฮะมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ก็คือมองมองทะลุเนี่ยมองข้างหลังยังทะลุอยู่นะครับโอเคถือว่าระบาย อากาศได้ดีนะครับระดับหนึ่ง โอเคครับมาในส่วนของการให้คะแนนนะครับตัวนี้นะครับคะแนนเต็มสิบนะครับผมให้สิบเต็มสิบไปเลยนะครับเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเต็มสี่ผมก็ให้สี่ไปเลยนะเพราะว่าเนี่ย ผมว่ามันสวยงามมากเลยคือเอาน้ำเงินมาคู่กับแดงเนี่ยมันเหมือนกับ ชุดทีมชาตินะครับทีมชาติไทย ปี สองพันสิบเก้า ที่วอริสเป็นคนทำนะครับก็คือตัวนั้นนะเป็นสีน้ำเงินเป็นเบสหลักใช่ไหมแล้วก็เอาพวก ตรานะครับโลโก้วอริกเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะเป็น เบอร์ตรงหน้าอกสีแดงแล้วก็ชื่อเบอร์ข้างหลังสีแดงคือมันผมว่ามันสวยมากเลยนะน้ำเงินกับแดงเนี่ยนะฮะใครบอกว่าเออน้ำเงินคู่กับแดงไม่เข้ากันเนี่ยผมว่าเข้ามากเลยนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของเนื้อผ้าเต็มสี่ผมก็ให้สี่นะครับผมนะเพราะว่าเนี่ย เป็นเทคโนโลยีแบบถักทอขึ้นมานะครับผมว่ามันสวยมากเลยนะครับ นะมันไม่ใช่พิมพ์ลายธรรมดานั่นเองนะครับผมนะเหมือนเหมือนของบุรีรัมย์นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือตัวนั้นนะผมว่าใส่สบาย ใส่สบายมากนะฮะ แล้วตัวนี้ก็สบายเหมือนกัน ความรู้สึกในผ้าเดียวกันเลย คุณซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดวางสปอนเซอร์ก็ไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วตัวนี้ เสื้อทีมชาติมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ ก็ให้สองเต็มสองเป็นสิบเต็มสิบนั่นเองครับผม โอเค เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับผม โอเคครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อทีมชาติไทยนะครับ ชุดลุยศึกซีเกมนะครับ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับผมนะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยใส่สบายมากนะครับผม ตัวนี้ผมว่าเนื้อผ้า ใน ชุดของแกนสปอร์ตนะครับ ที่ทำเป็นซีรีส์ของซีเกมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยผมว่าดีสุดแล้ว จริงๆนะครับผมดีสุดเลยแบบเรื่องเนื้อผ้าเรื่องความ ใส่สบายนะครับ เรื่องการระบายอากาศ ตัวเนี้ยผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วนะครับ พอมามาคู่กับสีน้ำเงินเนี่ย ผมว่ามันก็ดูสวยนะ มันไม่ได้ดูแบบแปลกเลยนะครับผมนะ เออ มันทำให้ตัวเสื้อดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองครับผม ตัวนี้ผมเป็นไซส์ เอ็ม รอบอก สามสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า มันก็ไม่ค่อยรัดมากเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะเป็นแขนจ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อืม ผมว่าถ้าไม่ได้แบบ มีน้ำหนักมากเกิน ผมว่าไม่ต้องเผื่อไซส์ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ โอเคครับ หน้าครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ราคาป้าย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จริง แต่ว่าผมได้มาในราคา โอ้ ห้าร้อย นิดๆนะครับ ผมจะไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ เพราะว่าตอนนั้นนะ มันลดราคานะครับ จาก เก้าร้อย เหลือประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนี่แหละครับ แล้วก็ผมใช้โค้ดส่วนลด Shopee นะครับ ร้านโค้ดคุ้มนะครับ ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อใช้โค้ดของ Grand Sport นะครับ ตอนนั้นผมซื้อคู่กับเสื้อวอลเลย์บอลนะครับผมนะ มันก็ลดไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมก็ต้องบอกคุ้มมากนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ ยังพอมีขายอยู่นะครับใน Shopee ก็ไป ซื้อกันได้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ